ตลอดเส้นทางครับผม
นี่ก็เป็นทางลงถ้ำเพียงดินครับ ก็เป็นทางลงสู่ถ้ำเพียงดิน ด้านล่าง นะครับ เราก็จะ ลงไปพิสูจน์กันด้านล่างว่า สวยงามแค่ไหนนะครับ
ครับผมส่วนสุภาพสตรีท่านไหนครับผมที่เป็นรอบเดือนลงมาได้นะครับเพราะว่าเป็นเนินมากเลยครับผม
ถึงตรงนี้แล้วให้ระวังศีรษะของทุกท่านด้วยนะคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในด้านล่างนะครับ เนี่ยครับมุม
ไม่ตาย
มาหมดเลย
มาครบหรือยังคะ
ครับนี่เป็น
ครบเลย
ครบแล้วนะครับ
เรียกว่าชุดแรกนะครับด่านแรกนะครับเราผ่านด่านแรกมากันแล้ว
ค่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะเป็นปากทางเข้าเมือง
ช่องแคบนะครับนี่ครับ ใครตัวเล็กตัวใหญ่ก็ผ่านช่องนี้ได้หมดนะครับผม ต้องคานถึงจะง่ายกว่าครับ นี่ครับแคบไม่แคบเราก็ดูเอานะครับช่องนี้ ครับ ครับ ยังไงมาแล้วก็ต้องผ่านครับ
ได้หมด
ผ่านโถงชุดที่หนึ่งออกมานะครับเราก็จะเห็นห้องโถงด้านใน นะครับสวยงาม บรรยากาศ
ตรงนี้จะเป็นห้องโถงทางเข้านะคะ
เป็นไง ถ่ายรูปก่อน
ไงครับ
เราจะถามว่ามันเป็น
เป็นขั้นตอนไป
โขดหินธรรมชาติจริงๆ
ห้องโถงสีเขียวสุดสวยอลังการ ครับนี่เป็นห้องโถงใหญ่ ก็เป็นแนวของหินแล้วเราก็ต้องเดินต่อไป
ตรงนี้เชิญกราบไหว้
ต่อมาเป็นห้องสักการะด้านในครับ
ไม่ถ่ายเราถ่ายอยู่ อ๋อ
เป็นไงครับพี่อาเธอร์
แฮกครับแฮก
<laughs>
แฮก
happy ใช่ไหมครับ
น้องเก่งมาก
นี่ก็เป็นจุดอธิษฐานนะครับ ตรงพ่อปู่
ก็เมื่อก่อนก่อนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นทางด้านนี้เลยนะคะ สามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะ
อาหันมา โอเค
ก็เป็นเสาเรียงรายอยู่ไปตามสองแนวทางนะครับ เต็มไปด้วยเสาและ
สวย
ช่องต่างๆครับ
เดินเชิญทางด้านซ้ายมือเลย
โอเค เพื่อเรา โอ้
นะคะ
อิงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หันมาทางนี้หน่อยครับ
นะคะ ตรงหีบแรกค่ะ จะเป็นหีบศพย่าเกศนคราชนะคะ หีบที่สองจะเป็นหีบเงิน แล้วก็หีบที่สามจะเป็นหีบทองค่ะ ให้ทุกท่านเดินวนหนึ่งรอบเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เดินตรงเข้าไปเลี้ยวขวาทางด้านแท่นบูชาเลยค่ะ จะมีองค์ฤาษีวางอยู่ตรงนั้นนะคะ ขอเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ เดินระวังด้วยนะคะ
โอ้โห
ก้มหัวลงระวังหัวชนด้วยนะคะ แยกข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ
ก็ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ย่อครับย่อ นี่ก็เป็นทางเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ท่านไหนสนใจจะไปถึงแม่น้ำโขง
ต้องนั่นไม่หรอก
นะครับ ก็ต้องใช้ช่องนี้ครับ เป็นช่องทางที่จะเดินทางไปนะครับ พระธุดงค์ที่ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ9วัน9คืนครับ
อืม
ที่สุดก็สามารถถ่ายภาพได้
ถ้าเราก็เลี้ยวขวาครับ คงต้อง
ไปด้วย
เอาไว้คราวหน้านะครับผม ช่องแคบอีกมุมหนึ่งนะครับ เราก็ไปตาม
อนุญาตเรียงเท้าเดินนะคะ
ช่องไฟ
อ๋อ
เอียงครับเอียงเอียงครับ
อืม
ไปเลยครับ
ความฝันที่จะเดินไขว้แฝด
ช่องแคบครับช่องแคบ เป็นเส้นทางภายในถ้ำนะครับ ท่านก็ดูเอานะครับ แคบแค่ไหน นะครับ ไปกัน ผ่านบรรยากาศภายใน
โอ้โห
ที่ห้องปู่อินนาคราชค่ะ เป็นจุดที่สองที่เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ
โอ้ โอ้ครับ
มองทะลุไปจุดที่เราผ่านมา
ใช่
น้อง ThinakornTour ทุกวันเลยเหรอครับ
ค่ะ ตรงนี้ระวังหัวชนด้วยค่ะ
เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งต้องระมัดระวังนะครับ นี่ก็
อันนี้
มันเลยครับมันเลยครับ วนเข้าไปซ้าย อันนี้เป็นห้องอะไรจ้า
ค่ะ ตรงนี้เป็น ห้องจุดที่สี่นะคะ เป็นห้องตำหนักธิดานาคราชค่ะ
อ๋อ
จะมีสี่ห้องสี่พระองค์นะคะ ตรงนี้เป็นพระธิดาของพ่อปู่อินนาคราชและแม่ย่าเกศนาคราชนะคะ
อ๋อ
น้ำหนัก130 กว่าโลเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล
นี่ก็รอดนะครับ ใช้วิธีการรอดอย่างเดียวนะครับ
อืม
นะคะแต่ที่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ นอนราบเลยครับพี่
นอนราบเลยค่ะ พี่ชี้ทางนู้นทางนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นนั่นแหละค่ะชี้ซ้าย
นี่ก็
ได้ไหมได้นะคะ
เธอครับ
นะ
ค่อยๆนะคะ
ไม่ได้ครับไปขยับไปทีละนิดพี่ขยับไป แนบกับพื้นนิดนึงแนบลงเออครับไปเลยเรื่อยๆได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว โอเคครับ
น้องให้พี่มาฝึกเป็นพญานาคใหม่เนี่ย
ครับผม โอเคสุดยอดเลยครับพี่ เยี่ยมมากค่อยๆไปครับผม ครับ
ถ้าหายใจไม่ออกสามารถหายใจได้
โอ้ยพ่อปู่ดูแลอยู่ครับไม่เป็นไรครับ เยี่ยมมากครับจุดที่แคบที่สุดและเป็นไฮไลท์นะครับ คณะก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนที่จะเป็นทางออก
ระวังหัวชนด้วยนะคะ
ทุกท่านเยี่ยมมากเลยครับ โอ้เก่งกันทุกคน เนี่ยครับวันหนึ่ง20 เที่ยวยังเฉยๆ
อือฮึ
ก็ใกล้ทางออกแล้วครับอีก3จุดเท่านั้นครับโอ้โห เราผ่านมาแล้ว หลายจุดแล้วครับใกล้ประสบความสำเร็จแล้วพี่ นี่ก็ตรงนี้เรียกว่าห้องอะไรจ๊ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่6นะคะ เป็นพระคัมภีร์เล่มใหญ่ของพ่อปู่อินนคราชค่ะ ลักษณะก็จะ
ตรงนี้เป็น
ตรงนี้นะคะสามารถใช้มือแตะ อธิษฐานขอพรได้นะคะ ขอวิชาขอความรู้ได้ค่ะ ขอเลขขอหวย
คัมภีร์พ่อปู่อิน
ขอเรื่องการงานได้นะคะ
แผ่นใหญ่แล้วครับนี่ก็เป็นตำราแผ่นใหญ่นะครับ สองแผ่นใหญ่ติดกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ
โอ้โห ไหนบอกไม่มีอะไร
อีก ครับอันนี้จิ๊บจิ๊บครับ จะผ่านอีก2จุดเท่านั้นครับก็จะถึงปากถ้ำแล้วนะครับ
ไกด์จะอธิบายรอบสองนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เราได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะคะ ตรงนี้สามารถกราบไหว้สักการะขอพรก่อนออกจากถ้ำเมืองบาดาลแห่งนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่7นะคะ
ด้านนี้ก็เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เป็นจุดที่7ก่อนที่เราจะออกจากถ้ำ ก็ได้มากราบขอพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ทางนี้จะเป็นทาง
อุชานิอัตถปุริสปุคลา
ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ 8สามารถขอขมาลาโทษตรงจุดนี้ก่อนได้เลยค่ะ
เอสะภะคะวะโต
คำของพระสงฆ์ค่ะ สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินไปในถ้ำแห่งนี้ ก็ให้ขอขมาลาโทษตรงจุดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอไกด์อยู่ทางด้านบนก่อนนะคะ ระวังด้วยนะคะ
ในจุดสุดท้ายนะครับ ที่จะปีนขึ้นสู่ด้านบนปากถ้ำ ก็ขึ้นสู่ปากถ้ำด้านบน ขึ้นมาสู่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นด้านล่างที่เรา เห็นตรงบริเวณปากถ้ำนะครับ ทางขึ้นมา ยาเธอร์ครับ
ครับ สุดยอดมากครับ
มากันแล้วนะครับคณะเราผ่านมาด้วยดีเป็นที่เรียบร้อย
อาเธอร์หันมา
สุดยอดมาก
ใครไม่มาไม่รู้ใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปค่ะ
ลงสู่ด้านล่างนะครับ สำเร็จลุล่วงดังปรารถนาครับ ก็กราบลา หลวงพ่อองค์ใหญ่ พระพุทธศรีมงคลนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่ ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกับภารกิจ ถ้ำเพียงดินนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ หลายท่านมาแล้วก็ประสบความสำเร็จในการ นะครับชมถ้ำ ดินเพียงนะครับ พลาดไม่ได้ครับต้องมา